คือเรื่องนี้มันน่ากลัว เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ถูกกล่าวหาตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือ
ใช่
เวลาไปเจอไปข่มขู่เขานะครับ เปลี่ยนจากข้อหายา
อย่า
ที่มันหนักหน่อยเอาไปเป็นเบาหน่อยแล้วกันเนี่ยเรียกเงิน 300,000นะเวลามีไม่ถึงปุ๊บคือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกก็งงว่าตำรวจจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมตามคำให้การของผู้เสียหายบอกพากลับไปยัง ที่ทำงาน
อืม
ของตำรวจด้วยเป็นกองกำกับการแบบเนี้ย
ค่ะ เออ
ก็เลยกลายเป็นตำรวจจริง เพราะฉะนั้นถ้าผิดจริงนี่โอ้โหก็เอาไว้ไม่ได้นะครับ
อืม อืม คุณผู้ชมคะใครติดตามข่าวกรณีที่มีสาว PR มาร้องเรียนนะคะว่าสามีของเขาแล้วก็ตัวเขาอะค่ะถูกตำรวจสืบสวนสอบสวนจังหวัดปทุมธานีและก็ร่วมกับพลเรือนแล้วมาอ้างตัวเป็นสายตรวจเนี่ย
ใช่
เพื่อมารีดเงินจำนวน 300,000 นะคะเพื่อแลกกับการที่ให้สามีเนี่ยไม่โดนคดีเรื่องของยา
ต้อง
นะคะซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมรู้ไหมล่าสุดมีความคืบหน้าค่ะ7ตำรวจสืบสวนสอบสวนจังหวัดปทุมธานีดอดเข้ามอบตัวเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะมารับทราบข้อกล่าวหา3ข้อหาหนักที่ร่วมกับพลเรือนที่เป็นสายตำรวจอีก1คนแล้วก็รีดเงินสาว PR แล้วก็สามี 330,000 บาทซึ่งเรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรก็คือสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ท่านบอกว่า3ข้อหาที่โดนก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เรียกรับผลประโยชน์และก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมไปถึงข้อหากรรโชกทรัพย์ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะเนื่องจากว่าทางผู้บังคับบัญชาพามามอบตัวนั่นเองนอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายที่เป็นพลเรือนเป็นสายตำรวจค่ะคุณผู้ชมร่วมกันก่อเหตุและผู้ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายสักกรินรอดแรมเดี๋ยววันนี้นะคะพนักงานสอบสวนจะไปขออนุมัติศาลจังหวัดปทุมธานีเพื่อออกหมายจับ4ข้อหาด้วยเหมือนกันนะคะส่วนตำรวจกำกับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดปทุมธานีที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้ง7นายนั้นเห็นบอกว่าล่าสุดมีคำสั่งว่าจะถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอคำสั่งขึ้นอยู่กับคณะกรรมการตรวจสอบนะคะแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็คือตำรวจภูธรภาค1นั่นเอง
คือเรื่องนี้มันน่ากลัว เพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยที่ถูกกล่าวหาตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีอำนาจอยู่ในมือ
ใช่
เวลาไปเจอไปข่มขู่เขานะครับ เปลี่ยนจากข้อหา
อย่า
ยาที่มันหนักหน่อยเอาไปเป็นเบาหน่อยแล้วกัน
อืม
เนี่ยเรียกเงิน 300,000คือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกก็งงว่าตำรวจจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมตามคำให้การของผู้เสียหายบอกพากลับไปยัง ที่ทำงาน
อืม
ของตำรวจด้วยเป็นกองกำกับการแบบเนี้ย
ค่ะ เออ
ก็เลยกลายเป็นตำรวจจริง เพราะฉะนั้นถ้าผิดจริงนี่โอ้โหก็เอาไว้ไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้
อืม อืม